ตัดข้างสุดออก ตั้งธรรมสถิต
ยาติญญายาตุเตนะเทระพุทธเตนะธรรมะภวตุเตชยมัง ทายโยวะจันโนทินาทิอธิคมยนะโรสัพพันโพธิมุตตมังเอเตนะสัตตโนเอวังตวังวิจโยโห เตสัพพพุทธานังอาคา ปาตังโส ติตังกายกรรมวาจากรรม ติ ภวันตุเต
จะได้ลาดภูสัญโยนะครับเพื่อที่จะได้ประกอบ และในลำดับถัดไปนะครับผมก็ขอ
จาวัฏสังขารา สันติเตสัพพุปสโมสุโข
เชิญเป็นรอบนี้ก็ขออนุญาตเชิญพระนั่งประจำ
ตุอภิปุเรตุ โชติระโสยะ อินังคา เทวนานาตา จะโห ทาทินาทินา อุปกัปปติโสยา นุปทินัง ปะเตนะสัตตา สัพพะ ตุเตภวตุสัพพะนุ ภาเวนะ
ครับและในลำดับถัดไปนะครับท่านพระครูสังฆรัตน์พงศิริประภัสโรนะครับก็
เกสีเส นักขันตังสุมังภะ สุขโนสุโม อินังมโนกา ปะทะอิ ทังคิเน
ครับสำหรับการ ร้อยแล้วนะครับในช่วงสุดท้ายนี้ก็ขอ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ความรู้สึกที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ครับก็สวัสดีครับก่อนหนึ่งก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมนาวาเอกประสิทธิ์แสงเรืองก็เป็นรองประธานชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนจ่านาวิกครับ มีความยินดีอย่างยิ่งเลยครับที่เจอครูบาอาจารย์พี่น้องที่ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนจ่านาวิกโยธินนะครับ วันนี้รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจอย่างยิ่งเพราะครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีที่เราจัดตั้งก่อตั้งชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนจ่าขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วโรงเรียนจ่าเนี่ยกำเนิดมา เจ็ดสิบ ปีแล้วครับ แต่ว่าปีนี้ในทางชมรมเราก่อตั้งมาเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องเรานะมาร่วมงาน เจ็ดสิบ ปีรำลึกถึง อดีตนะครับของโรงเรียนที่ก่อตั้งมานานถึง เจ็ดสิบ ปีแล้วที่หน้าบกนยครับที่เราจะจัดตั้งมา ครับ โดยมีรุ่นพี่รุ่นน้องหลายๆรุ่นที่ร่วมกันนะเป็นเจ้าภาพในงานนี้ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ
เมื่อไหร่ครับ
ในในในประมาณช่วงเดือนสิงหาสิงหาคมในปีนี้ครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับศิษย์เก่าครับ ที่ยังไม่ได้เข้าชมรมเราก็มีสองกรณีด้วยกันจะสมัครเป็น สมาชิกสามัญทั่วไปแล้วก็ เรียกว่าจะแบ่งเป็นสองประเภท ก็คือรายปีกับประเภทตลอดชีพ ครับก็จะมีสองอย่างในนี้ในรายละเอียดเลยนะก็จะมีในรายละเอียดที่เรา จะอยู่ในช่องของ King Cobra ครับในรายละเอียดก็จะมี ข้อปลีกย่อยตรงนั้นครับ
กับเป็นสมาชิก
อ่าครับ สิทธิก็คือถ้าเราพูดถึงในด้านด้านจิตใจนี่ก็คือเราก็กำเนิดมาจากตรงนี้ ก็ได้เกี่ยวกับเรื่องในเรื่องพี่ช่วยน้องนะครับพี่ช่วยน้อง แล้วก็ในประโยชน์ต่างๆแล้วก็จะเยี่ยมคนป่วย เยี่ยม ผู้เสียชีวิต แล้วก็รวมทั้งดูแลความทุกข์สุขเกี่ยวกับสื่อสัมพันธ์ในไลน์ต่างๆที่เราจะทอดเกี่ยวกันเราจะไม่ทิ้งไม่จากกันครับ